ไม่ได้กลับบ้านมาตั้งนาน ทำไมบ้านช่องเนี่ยยังไม่เปิดดูเงียบแบบนี้
เออ
นี่มันก็สายแล้วไม่รู้แม่จะอยู่บ้านหรือเปล่า
ใช่
แม่ แม่ครับแม่ แม่อยู่บ้านหรือเปล่าครับแม่
พี่สิงห์ครับพี่สิงห์แม่พี่ยังไม่อยู่แล้ว
แล้ว แม่ผมอ่ะไปไหนแล้วครับ
ก็เมื่อวานไอ้เสือสวนมันบุกปล้นหมู่บ้านของเรามันฆ่าแม่ของพี่ตายตอนนี้ยังหาศพแม่พี่ไม่เจอเลยครับพี่
แม่
แม่
ไม่จริง
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าสิงห์ผู้เป็นลูก
สิง สิง
ไม่จริง
แม่ตาย แม่ แม่ โอ้ แม่ โอ้แม่ แม่ ไม่ได้เลย โอ้ แม่ แม่
แม่กูตายไม่ใช่แม่มึงเสียใจอะไรวะ
รักเหมือนแม่ แม่ฉันไม่มี
ต้องเนื้อ
แม่
ต้องเนื่อง วิตก ไอ้พ่อ
อะไร
มึงมานั่งปากเข้าปากออกกูจะร้องได้ไหมล่ะ
ก็เสียใจให้แม่ตายอ่ะ
มึงก็ให้กูร้องก่อน
อ๋อร้องก่อน เอาร้องสิ
ต้อง นั่ง วิตกหัวงอกตรมรู้ข่าวแม่ผมเมื่อตาย เรามาไม่ทัน วันสุดท้าย บาปกรรม อันใด ขวางกัน มิได้อยู่จอแจ รินน้ำไม่แม่สักจอกไม่ได้วาง แม่ดอกไม้ จัน
ไปลูกอีหนูสวย
ไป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 
ไปกับแม่ลูก
เดี๋ยวนะ แม่ ฟังนะ แม่เป็น
แม่ แม่
อืม
แม่โดนเฮียแดกไปแล้วเว้ย
นี่ เฮ้ย กูยังหาศพแม่ไม่เจอเลย
ก็หาศพไม่เจอเลย
เอ้ยข้างในมีอะไรกันวะ ไม่ร้อง
ไม่รู้ เอา
อะไร
มึงไม่อยู่แล้วข้างหลังมึงไม่มาข้างหน้าแล้วเนี่ย
เอาอี เพื่อโจรมันยิงกว่าจะถึงกูมันก็ทะลุหลายคนก่อนไง
โอ้โหเป็นผู้ชายนะปอดแหกจริงๆ
มึงรู้ไงกูผู้ชายชิบหายกว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ใครจะรู้
เอา
เอามองเฮียอะไรนะ
ได้เหรอ
นี่มึงคิดดูกูว่าโจรต้องขึ้นบ้านอีซ่ายแน่ๆเลยไอ้โจรนี่อุตริอีซ่ายจะแย่งข้าวมาแด้จะได้มาปล้น
ใช่
นู้นแม่ไม่แม่งเพิ่งจะซื้อทองมาไม่5 บาทมึงไม่ปล้นเข้าไปวะ ลิเกหยุดไม่นะหยุดเป็นซื้อทองเดี๋ยวกูให้สรรพากรตรวจสอบให้หมดนะไม่ เดี๋ยวกูรู้นะว่ายักยอกเงินลิเกนะ ตอนนี้ถึงแล้ว ถึงบ้านของอีซ่ายแล้วแต่ทว่าใครจะเข้าไปดูแค่นั้นแหละ
ท้องไง
จะบ้าหรือไงแล้ว กูคุณล่วงนะจะให้กูเข้าไปดูได้ยังไงกูยศใหญ่มีหน้ามีตาในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นกูล่วงสดข้อใช้อำนาจและอภิสิทธิ์เวชาชีวะ ใช้ของมึงอีสี่ให้มึงนะเข้าไปดูว่าข้างในยังมีอะไรไป
เอา ฉัน สมศรี ในฐานะที่เป็นเมียของไอ้หลวงสด ฉันข้อสั่ง ให้ลูกซ้วยเนี่ยเขาไปดูแทน
ฉัน สุดสวยในฐานะที่ฉันเป็นลูกสาวคนสวยของพ่อหลวงสด ฉันน่ะขอใช้อำนาจขอใช้สิทธิ์ ให้ พี่สวมเข้าไปดูไป
คุณหนู ฉันอีสวมในท่านะที่ค้าของคุณหนูสุดสวยข้อใช้สิทธิ์ ให้อีเสี่ยวเขาไปดู
เอาอีช่วง
ทำไม
ทำไมลงที่กูละมึงอะ
ก็มึงคนสุดท้าย
อ๋อ ฉัน อีเสี่ยวถ้านะคนใช้คนคุณหลวงขอใช้คุณหลวงเข้าไปดูข้างใน
ได้เดี๋ยวกูเข้าไปเอาอีชิบหาย
เอา
ใช้ไปใช้มาวนมาหากูได้ไงแล้ว
ไปเลยแกละผู้นำเลย
ไปกันหมดนี้แหละ ไม่ต้องมีใครอยู่ตรงนี้ไปก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากูเดินไปแล้วมึงติดตู้กูเลยนะรู้เปล่าไกลๆเลยนะ
เออ เออ
เพื่อมีอะไรจะได้ช่วยๆกัน
แม่กลัวจริงๆ
เออนะกูกลัว
เป็นผู้ชายซะเปล่า
มึงนินทาแรกหน้าเดี๋ยวกูตีกลวย 1 2 3ไป นะ
ไม่กล้าว่า
ไอ้โจรชิบหาย
แกก็กลัว
อย่าให้กูเจอนะกูฟ้าในหัวแบะ
แม่คิดดูนะถ้าเราเดินไปส่งเดชมีปืนมายิงปั้งไต่ห้ากันหมดไม่ต้องกลับบ้านก็พอดี
มาดิ มานี่แหละ ไอ้ห่าอย่าให้กูเจอนะ
แต่ว่าถ้าให้พ่อไปคนเดียวพ่อก็ตายคนเดียวก็แค่นั้นจบแต่นี่ทั้งสี่คน
อีชิบหาย โอ้โหเดี๋ยว
โอ๊ย
เตะยอดน้ำซ้ำนะอีเวน
มึงเทพกูทำไมเนี่ย
ก็กูจะถึงบ้านแล้วตูดมึงยังใส่หัวกระไดอยู่เลย
กูยังกลัวก็รู้อยู่เลย
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรนะกลัวเท่ามึงแล้ว
ไป
แม
ออกบ้านแม่งสี่คุณเป็นตาน้ำข้าวมึงมาตามมา
่
ไป
ไปไป
เก่งก็กูจริงๆ
ไปคุณล่วงไปเร็วๆ
เออรู้แล้วก็ลังไปอยู่เนี่ย
ระวังพ่อระวังนะ ระวังหลังด้วยนะ
กลัวนะลูก
ค่อยๆ
เร็วคุณล่วง
เบาๆ รอมึงรออยู่ตรงนี้นะ รอตรงนี้เดี๋ยวกูเข้าไปดูถ้าเกิดมีเสียงอะไรมึงเข้าไปชาร์จเลยนะ
โอเค
เออ
โอเค
รอตรงนี้รอตรงนี้
ฟัง
กูไม่รู้ว่าศพแม่อยู่ที่ไหน
โอ้โห
แล้วจะไปเริ่มหาจากตรงไหนก่อนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
กูได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้าน
ไม่มีอะไรตกบ้านตกบ้าน
หรือว่าแม่กูยังไม่ตายวะ
แม่เพิ่งกลับจากเล่นไพ่
เฮ้ย
เฮ้ย
เปล่า
นั่นไงกูเจอกันแล้วไอ้ซี่
แน่นอนเลยแม่เพิ่งกลับจากเล่นไพ่แหละ
นี่ไง มึงจะบ้าหรือไงล่ะนี่แน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยมึงใครอะ
แม่
มึงโจรปะเนี่ย
แม่ปะเนี่ย
โจร
แม่แม่
โจร
แม่
ว้า
เอาละครับ
อะไร
ปัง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 สายเลือดทหารเก่าต้องยิงหมอบ ทหารเก่าครับปัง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 
ย
มึงเป็นอะไร โอ้โหนั่นมันกระบวยไม่ใช่ปืน
ยิงมันนะเนี่ยเพื่อมันกลัว
มันจะกลัวได้ยังไงแล้วนี่มันกระบวยเนี่ย
ไหนกระบวย เออใช่กระบวยนี่ว่า ขอโทษ
รัวเป็นปืนเลย
เฮ้ย ไอ้มึงใครเนี่ยมึงเข้ามาบ้านอีสายได้ไง
ผมเป็นเจ้าของบ้านครับ
เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
เป็นผัวอีสายเหรอ
ไม่ใช่ ผมเป็นลูกครับ
ลูกอีสาย
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
อ๋อกู คนดูแลหมู่บ้านคุณห่อ
อ๋อคุณหอยเหรอ
คุณหลวง
อ๋อคุณหลวง
เออ
ผมเป็นลูกของแม่สายครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออทำไมไม่ค่อยเห็นหน้ามึงเลยวะ
ผมไปเรียนมา
ไปเรียนมา
ใช่ครับ
เอ้าแล้วแม่มึงอะ
ไปคุณลูกไปไปไป
ก็เมื่อกี้เด็กข้างบ้านบอกว่าแม่ผมเนี่ยถูกโจรฆ่าตายแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ใช่เปล่า ไม่ใช่แม่มึงเล่นน้ำจมน้ำตายไปแล้วเรื่อง
ไม่ใช่
อ๋อแม่มึงตายแล้วเมื่อคืนเนี้ยลูกสาวกูก็มาบอกกูว่าได้ยินเสียงปืนจากบ้านแม่มึงกูว่าแม่มึงโดนฆ่าตายแล้วล่ะแล้วมึงเจอศพยังอะ ยังไม่เจอแล้ว เอากระพริบตาใส่กูทำไมนะ
อากาศเย็น
อะไรอะ
คุณหนู
คุณลูกอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้ย
เบียดกันไว้ก่อน
อยู่ดีๆ
ไป ไปไป
เสียงไม่ดีแล้วคุณโน่
ชิดไว้
ไปคุณโน่ไป
กูว่านะมันต้องมีอะไรแปลกๆสักอย่าง บ้านเราเนี้ย กูก็กลัว
กลัวสิ
เอ๊ะ ไอ้หนูสวยเอ้า
เอา
ไม่ด้วยละ
เอา สวย
คุณโน่
สวย วิ่งกลับบ้านไปเลยมั้งสวยเฮ้ยสวย พออยู่นี่ไปเดี๋ยวตีด้วยกระบวย
ไหวจริงๆ
มึงนี่นะ
ไปตอนไหนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าหาศพแม่มึงไม่เจอยังไงวันเนี้ยก็ต้องเจอให้ได้ละเพราะว่าต้อง
ช่วยผมหาด้วยนะครับ
เดี๋ยวกูช่วยหาถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอางี้ละกัน เฮ้ยมึงไงอีซ้วมกับอีเซี่ยว
ทำไม
มึงสองคนนะเข้าไปดูในห้องนอนนะว่ามีศพของอีสายหรือเปล่ากูว่าอยู่ในห้องนอนแล้วแหละส่วนพวกกูเนี้ยจะไปเอาอีเฮียไม่รอเลย
อ๋อเดี๋ยว
เข้าไปดู